สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกข่าวในโลกคริปโตกันนะคะ มีหลายเรื่องน่าสนใจเลย โดยเฉพาะข้อมูลที่เราได้มาทั้งเรื่องคดี Ripple ที่แบบว่าเหมือนจะใกล้จบแล้ว
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องกฎหมาย Stablecoin ในสหรัฐที่เหมือนจะสะดุดไปนิดหน่อย แล้วก็ความเคลื่อนไหวของ Meta กับบทเรียนจาก Celsius ด้วยค่ะ
ครับ เรื่องกันที่ข่าวใหญ่เลยดีกว่าที่น่าจะทำให้คนถือ XRP เนี่ยใจชื้นขึ้นเยอะ ก็คือเรื่องคดีระหว่างกลตสหรัฐหรือ SEC กับ Ripple เนี่ยนะครับ ล่าสุดเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายเขาตกลงยอมความกันได้แล้วนะครับ โดย Ripple ยอมจ่ายค่าปรับ 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เอ๊ะเรื่องนี้เหมือนเคยได้ยินแว่วๆมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะจำได้ว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อน CEO Ripple เหมือนออกมาประกาศชัยชนะไปรอบหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ ตอนนั้นเป็นข่าวจากฝั่ง Ripple เองว่า SEC ยอมรับข้อเสนอ แต่ว่าครั้งนี้มันต่างออกไป คือเป็นการยืนยันจากฝั่ง SEC เองเลย มีเอกสารราชการออกมายืนยันว่ายอมรับข้อตกลงนี้จริงๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็คือจ่าย 50 ล้านจบคดีนี้กันไป ถือว่าชัดเจนขึ้นมากครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าอันนี้คือเป็นทางการแล้ว ใกล้จบจริงๆ แต่ว่ามันจบเลยไหมคะ หรือว่ามีขั้นตอนอะไรอีก
ยังครับ ยังเหลืออีกนิดหน่อย คือก็ตกลงเนี่ยต้องให้ผู้พิพากษาเซ็นรับรองก่อน ถึงแม้ว่า SEC กับ Ripple จะโอเคกันแล้ว แต่ตามกระบวนการศาลก็ต้องสมบูรณ์
อือหือ
แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เขามองว่าโอกาสที่ศาลจะไม่รับรองนิดน้อยมากครับ ก็น่าจะถือว่าใกล้จบมากๆแล้วล่ะครับ น่าจะส่งผลดีกับ XRP นะครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจมาก ๆ ทีนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่ก็สำคัญเหมือนกันส่งผลกับภาพรวมเยอะเลย ก็คือเรื่องกฎหมาย Stablecoin ที่สหรัฐ ที่เรียกว่า Genius Act อะค่ะ เห็นว่าการโหวตในวุฒิสภาไม่ผ่านเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ผ่านต้องการ 60 เสียง แต่ได้ไปแค่ 49 เสียงเองครับ ก็เลยถูกตีกลับไปก่อน
อ้าวเหรอคะ ทั้งๆที่ดูเหมือนพวกสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ก็สนใจกันเยอะ ทำไมเสียงส่วนใหญ่ถึงยังไม่เห็นด้วยเหรอคะ มีประเด็นอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
หลักๆ เรื่องแรกคือกลัวว่าจะมีความเชื่อมโยงกันระหว่างครอบครัวทรัมป์กับ Stablecoin ผ่านบริษัทหนึ่งชื่อ World Liberty Finance
อ๋อค่ะ
เรื่องที่ 2 คือ เรื่องมาตรการป้องกันการฟอกเงินหรือ AML ที่เขามองว่ามันยังไม่เข้มงวดพอ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือ รู้สึกว่ากระบวนการพิจารณามันเร่งรีบไปหน่อย ไม่ค่อยมีเวลาดูรายละเอียดกันดีๆอะครับ
อืม
แต่ก็ไม่ใช่แค่เดโมแครตทั้งหมดนะครับ ก็มีสวริพับลิกันบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน จากมิสซูรีกับเคนทักกี้ แต่ถึงแม้รอบนี้จะไม่ผ่านนะครับ แนวโน้มก็น่าจะ น่าจะผ่านในที่สุด
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ากระแสความสนใจ stablecoin จากสถาบันการเงินใหญ่มันแรงมากครับ ทั้ง Bank of America JP Morgan Mastercard Visa คือมากันหมดเลย คาดว่าเดี๋ยวคงมีการปรับแค่ร่างกฎหมายนี้แล้วก็เอาเข้ามาพิจารณากันใหม่ครับ
พอพูดถึง stablecoin แล้วก็นึกถึงข่าว Meta หรือ Facebook เดิมเลยค่ะ เหมือน Mark Zuckerberg ก็สนใจจะเอามาใช้เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ มีข่าวว่าเขากำลังคุยกับบริษัทคริปโตหลายเจ้าเลย เพื่อจะศึกษาเรื่องการนำ stablecoin อย่าง USDT หรือ USDC มาใช้จ่ายเงินให้ Creators บน Facebook กับ Instagram
อ๋อเหรอคะ
ครับ ประเด็นหลักๆ เลยคืออยากลดค่าธรรมเนียมโอนเงินข้ามประเทศ ซึ่งอันเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันสำหรับแพลตฟอร์มระดับโลกแบบเขา
การที่ Meta ขยับแบบนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันสะท้อนว่า stablecoin ไม่ใช่แค่สินทรัพย์เก็งกำไรแล้ว แต่เป็นเครื่องมือทางธุรกิจจริง ๆ แล้ว แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าจะกลับไปทำ stablecoin ของตัวเองเหมือนตอน Libra หรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันยาวๆเลย การเคลื่อนไหวของพวก Big Tech นี่มันส่งผลกระทบได้เยอะเสมอ แต่ในขณะที่บางคนมองหาโอกาสใหม่ๆเนาะ มันก็มีบทเรียนจากความผิดพลาดในอดีตเหมือนกัน อย่างเคสล่าสุดของอดีต CEO Celsius
คุณอเล็กซ์มาชินสกี้ใช่ไหมคะ เห็นข่าวว่าศาลตัดสินแล้ว
ครับผม ศาลตัดสินจำคุก 12 ปีเลยครับ ข้อหาฉ้อโกง คือกรณี Celsius นี่เป็นบทเรียนสำคัญเลยนะ ในโลกคริปโต ตอนแรกก็ดึงดูดคนด้วยผลตอบแทนสูงมากตั้ง 18%
โห สูงมาก
ใช่ครับ แต่เบื้องหลังคือเอาเงินลูกค้าไปลงทุนแบบเสี่ยงๆ จนขาดทุน แถมยังไปปั่นราคาเหรียญตัวเองอีก แล้วที่แย่คือรู้ทั้งรู้ว่าบริษัทใกล้เจ๊งแล้ว ก็ยังชวนคนมาลงทุนต่ออีก
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แหล่งข่าวที่เราได้มาเขาก็บอกว่าเหมือนเป็นกฎแห่งกรรมอะไรแบบนั้นเลยครับ
ก็เป็นเรื่องที่เตือนใจนักลงทุนได้ดีเลยนะคะ สรุปวันนี้เราก็เห็นภาพรวมหลายอย่างเลย ทั้งข่าวดีจาก Ripple ความท้าทายเรื่องกฎหมาย stablecoin ที่ยังต้องลุ้นกันต่อ แต่ก็มีแรงหนุนจากภาคธุรกิจชัดเจน การเข้ามาของ Meta แล้วก็บทเรียนราคาแพงจาก Celsius
ใช่ครับ ทุกเรื่องมันก็เกี่ยวๆกันอยู่ โดยเฉพาะเรื่องกฎระเบียบกับการยอมรับในวงกว้างนี่แหละครับ
ก่อนจะลากันไปวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะคะ ในเมื่อทั้งสถาบันการเงิน ทั้งบริษัทเทคใหญ่ ๆ ต่างก็พยายามจะเข้ามาในโลก stablecoin กันมากขึ้น แม้จะมีอุปสรรคด้านกฎหมายเนี่ย การยอมรับที่มันกำลังจะกว้างขึ้นเรื่อย ๆ แบบเนี้ยมันจะส่งผลกระทบอะไรที่เราอาจจะคาดไม่ถึง ต่อระบบการเงินเดิมๆ หรือแม้แต่ความเป็นส่วนตัวของเราในอนาคตบ้างไหมคะ โดยเฉพาะถ้าเรานึกถึงบทเรียนเก่าๆอย่างตอน Libra ค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ครับ แล้วก็คงต้องหาคำตอบกันต่อไป
ค่ะ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็อย่างที่แหล่งข่าวฝากไว้การ์ดอย่าตกนะคะ ทั้งเรื่องสุขภาพและการลงทุน ขอให้ทุกคนโชคดีและปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ